ความสัมพันธ์มั่นคงยืนยาวทีเดียวนะครับคบกันมาเนี่ย ตั้งแต่วัยรุ่นเริ่มทำงาน ตั้งแต่กินข้าวแล้วต้องคอยหารกันนะ แต่วันนี้ก็ต้องหารกัน <laughs> ยังหารกันเหมือนเดิม
เออไม่มีปัญหา
แล้วเวลานี่เวลาจะนัดกินข้าวนี่จะต้องกินวันเงินเดือนออก จะก็มาหารกันวันธรรมดานี่ต้องห่อข้าวไปกิน
ทำไมเข็มพูดเรื่องที่มันแข่งจริง
ถ่ายวิดีโอนี่สองผู้เฒ่า อีกคนหนึ่งอยู่
เท่า
อีกคนหนึ่งอยู่แม่สอไอ้พบพระเนาะ คนหนึ่งอยู่ปากเกร็ดเนาะ เนี่ยไม่ได้เจอกี่ร้อยปีแล้วเนี่ย
อีกคนหนึ่งอยู่พบพระอีกคนอยู่พบชี
ไม่นี่ไม่ได้เจอกันกี่ร้อยปีละ
ไม่แหมพูดเป็นเล่น
เอ้า
พูดเป็นเล่นนะ
คือเจอครั้งสุดท้ายเนี่ยยังหนุ่มอยู่เลยทำไมตอนนี้แก่
ไม่ต่างจากยุอ่ะ
เฮ้ยเมื่อเจอครั้งที่แล้วยังหนุ่มอยู่เลยนี่
คราวแล้วเฮ้ยคราวแล้วไปเจอที่นู่น ที่งาน
พี่อีทหรืองาน
ไอ้
วินัย
วินัยแม่ไม่ใช่วินัยแม่
แม่วินัย
แม่วินัย
เอาเลย ไปเจอกันงานแม่วินัย คือพวกเรานี่คบกันมาตั้งแต่อายุน้อยๆนะ
10 กว่าปี
เนี่ย คบกันมาเรียกว่าความสัมพันธ์มั่นคงยืนยาวนะครับ ครับวันนี้วันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 ผมกับเสี่ยโต้งเนี่ยนะครับก็กำลังขับรถไป อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเสี่ยโต้งเป็นคนขับให้นะครับ ก็ไม่กี่ครั้งในชีวิตนะครับที่มีอาเสี่ยมาขับรถให้ผมนั่งส่วนใหญ่ก็จะต้องขับเอง ก็ถือว่าโอ้โหมาเที่ยวแม่สอดพรุ่งนี้จะไปโน่นทีลอซู แล้วก็ นะจะพาพี่ๆน้องๆบรรดาศิษย์เก่าศรีนครไปด้วยแล้วก็ ท่านผู้ชมที่ติดตามด้วยนะครับที่ช่อง YouTube ผมก็จะพาไปเที่ยว นะนี่ ก็ขับรถกันมาตั้งแต่เช้าแล้วล่ะจากปทุมธานีสุพรรณบุรีมาทางโน้นนครสวรรค์ นี่ก็บ่ายกี่โมงนะบ่าย 3:30 ก็จะมาถึงเข้าเขตแม่สอดนะครับ เดี๋ยวจะไปกินข้าวดูพระอาทิตย์ตกนะครับ ครับท่านผู้ชมการมาเที่ยวแม่สอดครั้งนี้ก็เป็นการรวมกัน เพื่อนๆที่เคยทำงานร่วมกันที่ธนาคารศรีนครในสมัยที่ยังอายุน้อยๆกันอยู่นะครับตอนนี้ก็เกษียณกันหมดแล้ว60กว่ากันทุกคนนะครับ ก็ประกอบด้วยคุณพี่สมมิตรนี่นะครับซึ่งอยู่ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากคุณโต้งมาจากปทุมธานีผม Anan kemthong มาจาก Cholburi สุพรรณบุรีครับและมีคุณสมภพมาจากพิษณุโลก คุณแป๊ะมาจากลำพูนแล้วก็ คุณสมภพมาจากพิษณุโลกครับคุณแป๊ะมาจากลำพูน คุณอาทิตย์นะครับก็มาจากเชียงใหม่เอาเป็นว่าเป็นการรวมตัวของเพื่อนๆที่เคยมีประสบการณ์การทำงานร่วมกันการเดินทางมาแม่สอดนี่ก็ต่างคนต่างมาจากพิษณุโลกคันหนึ่งมาจาก ปทุมธานีคันหนึ่งนี่ก็คือตอนนี้ก็ วิวทิวทัศน์ที่เดินทางไปแม่สอดถนนก็ดีมากครับวิวก็สวยแต่ว่าอากาศเย็นสบายดีเขาประกาศว่าจะหนาวลงนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้หนาวมากท่านผู้ชมอากาศดีมากฟ้ายังใสอยู่ ฝุ่น PM 2.5 ยังไม่เยอะคาดว่าเดี๋ยวอีกสักวันสองวันนี้ก็เราจะไปพรุ่งนี้เราจะไปพบพระแล้วก็จะไปอุ้มผางแล้วก็จะไปล่องแม่น้ำแม่กลองกันนะครับท่านผู้ชมก็ ผมอาจจะไปหลายครั้งแล้วแต่ว่าชอบทีลอซูมากมันสวยมากท่านผู้ชมจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวก็ตามดูกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบพระคุณนะครับ